NBI Nation-Building Institute
ตัววลินเองอะด้วยความที่ต้องเริ่มบอกก่อนว่ามี background ประมาณว่าเป็นคนป่วยมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็หลังจากนั้นก็มาเรียนค่ะ เรียนองค์ความรู้ที่จะเอามารักษาตัวเองก็คือเรียนพยาบาล จบที่มช.มาค่ะ สิ่งหนึ่งคือความตั้งใจของเราก็คือการเรียนก็คือทำยังไงให้เราสุขภาพดีขึ้น ตอนนั้นเราก็ใช้ยาเต็มรูปแบบเลยเพราะว่าเราป่วยตลอด แต่การป่วยของเราเรายังใช้ยาได้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เรายังคิดว่ามันมีประโยชน์กับเรา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผ่านชีวิตมาเรื่อยๆทำงานทำการมานะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราเห็นอยู่อย่างหนึ่งแล้วเราเป็นคนที่ตั้งคำถามไม่เหมือนคนอื่น เราก็ถามตัวเองว่ามันมีวิธีไหนที่ทำให้เราสุขภาพดีได้มากกว่านี้อีกไหม เพราะว่านับปีที่เพิ่มขึ้น ถุงยาเราก็เพิ่มขึ้น เราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้มันดีจริงหรือเปล่า เราก็จะมีการตั้งคำถามตั้งแต่สมัยเรียนพยาบาล ซึ่งเราจะต้องขึ้นวอร์ด เราจะต้องทำ conference กับอาจารย์เนี่ยค่ะ สิ่งหนึ่งที่เขาพูดก็คือตอนนั้นก็คือวลินไปอยู่วอร์ดเขาเรียกว่าวอร์ดมะเร็ง หัวหน้าพยาบาลเป็นมะเร็ง ทุกคนบอกว่าเวลาคุณเป็นมะเร็งคุณต้องใช้การฉายแสง ใช้เคมีบำบัด เราก็มองว่าแล้วมันไม่มีวิธีอื่นมากกว่านั้นหรอ วันหนึ่งเราก็ไปดูใน Google ไป search research ต่างๆของเมืองนอก ปรากฏว่ามีทฤษฎีหนึ่งพูดขึ้นมาทฤษฎี oxygen theory เราก็เอ๊ะ มันเป็นยังไงสนใจ แทนที่จะไปสนใจเรื่องที่ตัวเองเรียนกลับสนใจกับเรื่องที่คนเขาไม่สนใจ สุดท้ายก็เอานำเสนอในคลาสค่ะ สุดท้ายก็คือติด F ค่ะ <laughs> เนื่องจากว่ามันคิดไม่เหมือนชาวบ้าน แล้วก็โดนแบบไล่ออกจากงาน conference ประมาณว่าใครพูดเรื่องนี้ มันไม่มีเรื่องนี้อยู่ในโลกใบนี้ อันนี้เมื่อประมาณ 20 เกือบ 30 ปีที่แล้ว แล้วเราก็กลายเป็นคนแบบนี้มาตลอด พอยิ่งป่วยก็ยิ่งเห็นความแตกต่างที่ว่าทำไมเราใช้ยาแล้วมันไม่ดีกับตัวเรา อันนี้คือวลินเอาเคสของตัวเองมาเล่าสู่กันฟังซะมากกว่านะคะ สุดท้ายวันหนึ่งก็คือ เหมือนเราเริ่มเรียนจบ เราเป็นนักเรียนทุน เราได้ทุนเราทำงาน เรามีความฝัน เราอยากจะไปทำงานอยู่ในระบบ แล้วให้มันเป็นแบบนี้แบบนี้สุดท้ายเราเหมือนคนอกหัก เราไม่ไปต่อไปต่อไม่ได้ สุดท้ายวลินก็ลาออกในขณะที่ใช้หนี้ทุนยังไม่หมด แต่ด้วยความที่วลินรักอาชีพนะคะวลินก็เลยมาเปิดคลินิกต่อทำอยู่ประมาณเกือบ8 เดือน สุดท้ายก็แจกยาฟรี แจกทุกอย่างฟรีหมดเลย แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมาเปิดสกินแคร์ต่อค่ะ แล้วด้วยความที่เป็นคนที่มีการตั้งคำถามในหัวไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะ เอ๊ะทำไมทุก3 ปีเซลล์มาใหม่อีกละ เครื่องตัวนี้ดีแบบนี้นะพี่แบบนี้นะอย่างเงี้ยเราก็เอ๊ะมันดีจริงเหรอ แต่พอมาใช้ทำไมมันคล้ายๆเครื่องตัวเดิมแทบจะทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าราคาที่ up ขึ้นในทุก3 ปีมันก็เพิ่มขึ้น เราก็เลยวันหนึ่งก็เกิดการที่เดี๋ยวเอาวิดีโอตัวนี้ขึ้นมานิดนึงนะคะ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เรา modify เครื่อง มือในการทำทรีทเมนต์ความงามทั้งหมดในการมาทำความงามให้มันลดเวลาลง ปกติเขาต้องทำขั้นตอนเยอะขึ้น เพื่อที่จะทำให้มันมีราคาขึ้น แต่เรากลับทำยังไงก็ได้ให้มันลดลงเรื่อยๆ เพื่อให้มันเร็วขึ้นแล้วทำงานได้เยอะขึ้น ความคิดเรากับความคิดคนทั่วไปสวนทางกัน ในรอบปีที่มี เขาเรียกว่าเศรษฐกิจต้มยำกุ้งอะค่ะ ปีนั้นเป็นปีที่เราทำงานในเรื่องของสกินแคร์แบบ ได้ดีมาก แล้วเครื่องตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เราเข้าใจว่าคลื่นพลังงานต่างๆ ที่พอเวลามันรวมตัวกันเนี่ย นอกจากมันใช้ในการตรวจสอบร่างกายได้ไม่ว่าจะเป็น EKG หรือว่าอัลตราซาวด์หรือว่าอะไรต่างๆ ที่ใช้ในการตรวจโรค เราสามารถใช้ในการบำบัดโรคได้ด้วย เราก็เลยเริ่มศึกษาจากตรงนี้ค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเราก็มาได้นวัตกรรม Bio Reborn Cell ด้วยตัวเองเป็นเหตุ เพราะว่าตอนอายุ 33 ฟ้าก็ผ่ากลางใจตัวเอง หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็ง ซึ่งเรากินยามาตลอด พอคำว่าเป็นมะเร็งเนี่ยแล้วเราเป็นคนที่เป็นฐานหลักของครอบครัว เราไม่อยากใช้ยา เราไม่อยากเป็นเหมือนหัวหน้าวอร์ดเราที่กรีดร้องอยู่ในห้อง แล้วก็ต้องให้มอร์ฟีนตลอดเวลา เราก็เลยบอกตัวเองว่าเรื่องนี้เราจะปิดไม่บอกใครเลย แต่เราปรึกษาเพื่อนแค่คนเดียวว่าอย่าบอกใครนะ ถ้าฉันตายฝากลูกด้วยบอกเขาแบบนี้ แล้วก็เริ่มสนใจทฤษฎีต่างๆ ที่เราเคยทำมา สุดท้ายก็ไปจบที่การลงสเต็มเซลล์วลินก็ไปที่เยอรมันค่ะ แต่ลงสเต็มเซลล์ของเราเนี่ยโดสแรกที่เราลงเนี่ยเรากลับไม่ได้ผล เราก็กลับมาไทยอีกเขาบอกว่าเรามีปัญหาเรื่องโครโมโซมที่ผิดปกติ ไขมันเราหลั่งผิดปกติทำให้มันบล็อกเส้นเลือดทำให้การทำงานของสเต็มเซลล์ในอายุ 33 เนี่ยประสิทธิภาพมันไม่เต็มที่วลินก็มานั่งนึกว่าแบบนี้จะทำยังไงต่อ ก็มานึกถึงแพทย์แผนไทยต่างๆ จนกระทั่งไปจ้างครูนวดทุกคนมารักษาตัวเอง นวดจนเดินได้ นวดจนอาการต่างๆ ดีขึ้น เลือดไหลเวียนดีขึ้น แต่มันก็มีจุดบอดของแต่ละจุด ไม่ว่าจะไทยจีน อินเดียวลินไปหมดเลยค่ะ มีครูนวดอยู่ประมาณ 11 คน เอาแต่ละจุดมาเรียงลำดับว่าอะไรคือจุดบอดของแต่ละ เขาเรียกว่า traditional ที่มันเป็นอยู่ สุดท้ายก็เอาทั้งหมดมาบูรณาการ แล้วพอทำเส้นเลือด flow ปุ๊บก็กลับไปที่เยอรมันอีกรอบนึง ไปหาคุณหมอว่า ฉันอยากใช้สเต็มเซลล์อีกรอบนึงได้ไหม ฉันอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ฉันขอซื้อในราคาที่เคยทำให้ฉัน แล้วฉันจะกลับมาทำที่ไทย เพราะฉันไม่สามารถเดินทางได้ตลอด สุดท้ายสเต็มเซลล์โดสนั้นนะคะ ไม่ได้ใช้ที่การรักษาโรค แต่เอามาใช้กับนวัตกรรมของตัวเองก็คือการยืดขยาย cell membrane รวมกับงานนวัตกรรมของอาจารย์ดร.ทรงศักดิ์เกียรติสุข ซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้ว ท่านเป็นนักวิจัยอิสระที่ขายงานให้เมืองนอก ท่านบอกว่าถ้าใช้ตัวเนี้ยเซลล์ทุกเซลล์จะอ้าปากออกมาแล้วรับทุกตัวที่เป็นโมเลกุลเล็กโมเลกุลใหญ่เข้าไปได้หมดเลยเราก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆจนกระทั่งว่าอ่ะถ้างั้นเราก็ไม่ต้องฉีดสิด้วยความที่ถ้าทำสกินแคร์เราต้องมีหมอถ้าเราฉีด เราไม่อยากมีหมอเราก็ไม่ฉีดแล้วก็ใช้วิธีการยืดขยายเซลล์เอาสุดท้ายในเมื่อเราใส่ product ความงามได้เราก็ต้องใส่ product สุขภาพได้ ทีนี้ความคิดก็เริ่มไปเรื่อยๆอ่ะสเต็มเซลล์ใส่เข้าไปสิไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ซื้อมาแล้วใส่ไปก่อนสุดท้ายร่างกายเริ่มฟื้นขึ้นมา แล้ววลินก็ทำในเรื่องของการทำให้หลอดเลือดมันสะอาดค่ะ สุดท้ายเราก็เลยเข้าใจว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นแบบบูรณาการ ถ้าเราเข้าใจองค์รวมของร่างกายของสมอง เหมือนวิชาของดร.โจเพเนซ่าที่ท่านจะบอกตลอดเวลาว่ามนุษย์เราสามารถ เขาเรียกว่าโปรแกรมสมองใหม่ได้ เราสามารถสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาได้วรินตื่นเช้ามาพูดทุกวันค่ะวรินซื้อโปรแกรมต่างๆอีกโปรแกรมหนึ่งเราขึ้นมาได้เลยนะคะเป็นของสวิตเซอร์แลนด์ จับต้องไม่ได้เหมือนคลื่นมือถือมองไม่เห็นแต่ซื้อมาหลักล้าน ซื้อมาปุ๊บบ้านแทบแตกเลยเพราะสามีบอกว่าเธอซื้อมาเธอซื้อมือถือฉันยังเห็นมือถือแต่ตอนนี้เธอซื้ออะไรสักอย่างนึงฉันมองด้วยตาไม่เห็นเลยแต่ราคาหลักล้าน แล้วก็เอามาลองใช้กับเครื่องของตัวเองอีกสรุปว่าตอนนี้เราสามารถยืดขยายเซลล์ได้ไวขึ้นแล้วส่ง Product ทุกตัว deep เข้าไปถึง cell membrane ได้ ทำให้การที่ร่างกายเราเครียดมากๆในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะหรือว่าแม้แต่การที่เราใช้ยาเยอะๆหรือว่าการใช้ชีวิตที่ผิดปกติจากสมัยโบราณ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเกิดเยอะที่สุดก็คือความเครียด ความเครียดเนี่ยหลั่งสารตัวหนึ่งออกมาเขาเรียกว่า prostaglandin ซึ่งตัวนี้เป็นตัวอันตรายที่สุดบางคนบอกว่า อาหารคุมดีมากทำไมเป็นไขมันในเลือดได้ ไขมันที่เราเจาะในเลือดเนี่ยมันแค่วิ่งตามเลือดเองนะคะแต่ในผนังอ่ะเราวัดกันน้อยมาก เรารอให้เป็นสโตรกก่อนเรารอให้ไขมันสูงก่อนสมมติมีไขมัน700อยู่ในเลือดเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะอยู่ที่ผนังเป็นพันแล้วก็ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เผื่อเรารู้มาอีกทีเรานอนเป็นผักไปละแล้วเราก็ต้องมาฟื้นตัวใหม่วรินก็เลยบอกตัวเองว่าถ้าเป็นแบบนี้ถ้านวัตกรรมตัวนี้มันสามารถสร้างประโยชน์ได้จริงวรินก็เริ่มเก็บเคสมาเรื่อยๆ15 ปีที่แล้วทำงานโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวตั้งแต่เริ่มต้นจากคนในครอบครัวถ้าอีกวิดีโอหนึ่งขึ้นมาจะเห็นว่าลูกวรินน่ะใช้เครื่องตั้งแต่ขวบกับ8 เดือนเพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นนักวิจัยอิสระจากแคนาดาเขาบอกว่าเธออย่าลืมนะเธอเอาเครื่องทุกอย่างมารวมตัวกันเนี่ยมันทำลายสมองได้เราก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันลอง เพราะในร่างกายฉันเนี่ยไม่ต้องใช้หนูทดลองแล้วเพราะมันพังทุกระบบละฉันลองทุกอย่างด้วยตัวเอง วันที่ลูกมีไข้วลินต้องเอาลูกนอนทับขาไว้ค่ะ แล้วก็บอกว่าถ้าลูกแบบกระตุกอ่ะเราก็ลุกขึ้นไปดูแล้วเราก็ทำแบบนี้จนกระทั่งเดนน้ำเหลืองให้ลูกทำทุกอย่างตามวิธีการที่เราเรียนมาทั้งหมด สุดท้ายมาตำราเล่มนี้ทำให้ลูกวลินลดไข้โดยที่ไม่ต้องใช้ยาแม้แต่นิดเดียว มันก็เลยเกิดคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งวลินพูดกับคนในครอบครัวเสมอว่า เราจะป่วยให้น้อยที่สุด ป่วยอะไรก็หายได้แล้วเราจะตายที่บ้านอย่างมีความสุขเพราะยังไงเราก็แก่ตายแต่เราไม่อยากป่วยตายอันนี้ก็เลยกลายเป็นสโลแกนของงานเรามาตลอดเวลาแล้วก็ส่งต่อความรู้ให้กับผู้คนซึ่งมากกว่า10,000 ครั้งที่เราเก็บเคสมาเรื่อยๆในรอบ15 ปีเงี้ยค่ะสิ่งนี้ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทุกคนสามารถสุขภาพดีได้เราทุกคนเป็นหมอให้กับตัวเองได้วรินเป็นลิ้นหัวใจรั่วเป็นมะเร็งหน้าอก เป็นกรดไหลย้อนเป็นกระเพาะอาหารเป็นไวรัสบีวรินกินยาไวรัสบีเนี่ยจนกระทั่งวรินเดินไม่ได้มาละแต่วันนี้นวัตกรรมทั้งหมดที่วรินสร้างขึ้นมา วรินเชื่อว่า เราไม่ต้องบอกว่าตัวไหนดีที่สุดเพราะมันมีทุกอย่างทั้งดีและไม่ดีของวรินอาจจะช้า แพทย์แผนปัจจุบันอาจจะไวแต่ side effect ทุกตัวมีหมดณวันนี้ที่วรินมองว่าวรินเดินทางมาถึงทุกวันนี้ได้จะเข้าเลข5แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่วรินเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์ก็คือเมื่อเราเข้าใจระบบโครงสร้างร่างกายพื้นฐานทั้งหมด เรารู้วิธีการเขาเรียกว่าเหมือนพฤติกรรมเรามันสามารถลดการเจ็บป่วยได้แต่เราเลี่ยงไม่ได้ถ้าเราอยู่ในโลกใบนี้เราอยู่ภายใต้คลื่นทั้งหมดเขาบอกว่าคลื่นทุกอย่างปลอดภัยคลื่นมือถือที่เราจับทุกวันนี้ปลอดภัย ไม่มีอะไรปลอดภัยที่สุดในโลกไม่มีอะไรดีที่สุดในโลก มันจะต้องมีดีและไม่ดีของมันแต่ถ้าเราสามารถ balance ร่างกายเราได้ ตั้งแต่ความคิดตั้งแต่เซลล์ทุกเซลล์ของเรา เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีแบบบูรณาการขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราสามารถสุขภาพดีได้และเป็นหมอให้กับตัวเองที่บ้านได้คุณหมอคุณพยาบาลที่อยู่โรงพยาบาลก็ไม่ต้องมานั่งขึ้นเวรแบบตลอดเวลาเครียดตัวเองป่วยยังไม่มีเวลาได้หยุดพักเพราะรินทำงานโรงพยาบาลมาก่อนรู้เลยว่าวันหนึ่งอะพยาบาล1คนหมอ1คนต้องรับคนไข้เท่าไหร่ แล้วเขาไม่มีเวลาดูแลตัวเองทุกวันนี้วรินต้องเก็บเคสเพื่อนๆที่เป็นมะเร็งเต็มเลย แล้วสุดท้ายมาถามว่ามันจริงหรือเปล่าที่เราใช้แพทย์แผนปัจจุบันในการรักษาเราทั้งหมดแล้วมันได้ผล แล้วมันไม่มีข้อเสียจริงหรือ อะไรที่มันสามารถบูรณาการแล้วไปด้วยกันได้วรินคิดว่ามันก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เราอาจจะต้องส่งต่อให้กับทุกๆคนเนี่ยค่ะก็เลยคิดว่าวันนี้ก็เอาเคสตัวอย่างของตัวเองมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆทุกคนแล้วก็พระคุณเจ้าทุกๆท่านในที่นี้ว่าจริงๆแล้วการป่วยไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เรื่องน่ากลัวคือเรากลัวที่จะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆคุณภาพชีวิตใหม่ๆเราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเราเองค่ะแล้ว ถ้าเราก้าวข้ามความกลัวเราก้าวข้ามกรอบที่สังคมวางไว้ให้วรินเชื่อว่าเราสามารถเป็นคุณหมอให้กับตัวเองได้แล้วเราสามารถมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืนได้ค่ะและวิชาพวกนี้ถ้าทุกคน อย่างที่วรินมาทำ CCS ที่นี่เห็นหรือว่ามันมีประโยชน์ก็อยากให้แบ่งปันเพราะวรินคิดว่าในอนาคตเนี่ยคนจะป่วยด้วยโรคของการใช้เครื่องมือสื่อสารกับ electromagnetic ค่อนข้างสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราอยู่ในโลกใบนี้เราเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราสามารถที่จะสร้างความแข็งแรงของตัวเองได้ เหมือน สถานการณ์โควิดที่ผ่านมา มันล่มทุกระบบ ไม่ว่าจะคนเศรษฐกิจดีแค่ไหน คนจะสุขภาพดีแค่ไหน พอเจอวัคซีนเข้าไป พอเจอปัญหาเศรษฐกิจเข้าไป ทุกคนล้มไม่เป็นท่า เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้สร้างฐานความแข็งแรง ร่างกายเราอ่ะ 2,000 กว่าร้อยปีเราไม่สามารถใช้ยาตัวไหนฆ่าไวรัสได้ โควิดก็คือไวรัสตัวหนึ่ง แต่ทำไมเราถึงต้องใช้ยาในการฆ่า ซึ่งมันก็ไม่จบ คือมันแก้แบบปลายเหตุตลอด จริงๆแล้วอ่ะการรักษาทุกอย่างวรินว่าถ้าเราเจอสาเหตุมันอ่ะ เราจะรู้ว่าเราจะลดการเจ็บป่วยลงยังไง แค่นี้เองค่ะ มันเป็นเรื่องง่ายๆ แต่เราทำให้มันมี step ความยุ่งยากขึ้น เพราะว่าเราถูกตีกรอบไว้แล้ว เหมือนเราเกิดมา เราจะต้อง ไปเรียนหนังสือ เราต้องเป็นคนเรียนเก่ง เราจะต้องไปเรียนวิชานู้นวิชานี้ เราต้องทำงาน เราต้องแต่งงาน เราต้องมีครอบครัว อันนี้คือกรอบที่สังคมวางไว้ แต่จริงๆแล้ว เราหาความสุขกันไม่เจอเลย แล้วยิ่งในยุคปัจจุบันความสุขไม่เกิด ความเครียดมาทันที และเจ้าความเครียดเนี่ยเป็นบ่อเกิดของโรคทุกโรค เพราะว่าศาสตร์จีนเขาบอกเสมอว่า ถ้าเลือดคุณไม่ดี เลือดคุณไม่สะดวกไม่สะอาด ต่อมน้ำเหลืองกินอะไร เซลล์ทุกตัวกินอะไรก็คือกินเลือด เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่สะอาดอะต้นตอมันไม่ดีอะยังไงเราก็ป่วยอยู่แล้วค่ะ แค่นี้เองค่ะ จุดบอดที่เราอาจจะเหมือนเป็นเส้นผมบังภูเขาแล้วมองไม่เห็นวรินก็เลยอยากจะแบ่งปันทุกคนว่าเคสวรินทุกวันนี้หายทุกโรคนะคะ มีอยู่อย่างเดียวที่ยังพยายามจะแก้ไขก็คือการเปลี่ยน DNA ของตัวเอง ซึ่งเมื่อก่อนวรินต้องผ่าตัดตัวเองทุกอาทิตย์ ตอนนี้ 4 เดือนผ่าตัดครั้งหนึ่ง ถ้าไม่งั้นก็คือจะลิ้นแข็ง ตื่นไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นภาวะของหลอดเลือดตีบ ซึ่งมันเป็นโรคของตระกูลเลยก็ว่าได้เป็น DNA ก็เลยอยากจะให้กำลังใจทุกคนที่เจ็บป่วยหรือว่ายังไม่ป่วย เราสามารถเป็นคุณหมอให้กับตัวเองได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ